ไปครับ ขับเดิมๆ ยอมเดินดีกว่า ขอสีแดงเนี่ยไอ้เสมจัดให้ครับผม จัดไปวัยรุ่นนะดีแม็กสี่ประตูสายจวดครับพี่น้องนะดีแม็กในโมเมนต์มิวเอ็ก นะรถดีแม็กแต่หน้ามิวเอ็กครับพี่น้อง โอ้โห สี่ประตูสายจวดสี่ประตูสายจวด ฟรีดาวน์ครับผ่อนงวด 8,000 ตลอดสัญญา แม็กเบิกใหม่ครับพี่น้อง CE 28 ยางใหม่4เซนฟรีดาวน์ฟรีจองบัตรประชาชนใบเดียวรับรถผ่อนงวด 8,000 ตลอดสัญญาครับพี่น้อง นะภายในเบาะหนังรอบคันนะจุงหน้าจอ โอ้โหกระจกไฟฟ้าครับพี่น้อง นะ สีแดงแก้วแดงเลือดหมู นะจบรับรถที่0 บาทส่งฟรีทั่วไทยนะเหนืออีสานกลางใต้ไปหมดนะทุกอาชีพนะติดปัญหาอย่างคอมเมนต์มานะเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้าง ไอเสมจัดให้ส่งฮอดหัวคันไดบ้านครับพี่น้อง นะฟรีดาวน์ครับฟรีจองใส่แค่บัตรประชาชนใบเดียวรับรถ ปอดอย่าง เบิกไม้ได้ดุมเหลืองพ่อพี่น้อง แดงแก้ว นะไอหน้ามิวเอ็กแต่งเต็มลำ นะเห็นแต่งข้างนอกสวยงามพี่น้อง daylight LED แต่ว่าเครื่องเดิมนะจ๊ะ <laughs> ดูโหดๆนะแต่ข้างในเนี่ยข้างในจิตใจดีเหมือนไอเสียมหน้าตาแบบโหดๆหน่อยแต่ข้างในจิตใจดีไม่มีอะไรเลยเปิดมาไม่มีอะไรเลยเดิมๆ <laughs> เครื่องเดิมโอ้ยเดิมสนิท นะหน้าเดิมคันเดิมก็พี่น้องเครื่องก็เดิมเครื่อง2,500ปี13พี่น้องถูกๆฟรีดาวน์งวด 8,000 ตลอดสัญญานะผู้ใดจะจองครับพี่น้อง ติดต่อหาไอเสมเลย รับชมคลิปวิดีโอนี่ส่วนลด 20,000 โอเคป่ะนะปี 12 13 พี่น้อง 489,000 บาทออกรถ0 บาทงวด 8,900 ตลอดสัญญานะใส่แค่บัตรประชาชนใบเดียวรับรถนะรับชมคลิปวิดีโอนี่อยู่รับส่วนลด 20,000 พี่น้อง FC พี่น้องบ้านเฮาแชร์ให้เสียมแน่แชร์ไปคันมีมูมาจองรถคันนี้ นะไอเสียมให้ค่าขนม 5,000 โอเคป่ะแล้วก็อยากได้รุ่นใดยี่ห้อใด เม้นมาเดี๋ยวไอเสียมจะมาตอบเม้นอีกเดี๋ยวจะจัดมารีวิวให้ครับพี่น้องนะแชร์ไปครับรับค่าขนม 5,000 D-Max หน้ามิวเอ็กผ่อน 8,000 ครับพี่น้องแก้ว